สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ ว่าที่ข้าราชการ น้องๆนะครับ สำหรับคนที่มีความฝันอยากรับราชการนะ อยู่กับผมนะพี่สันชัยเรียกพี่สันนะ ในช่องรู้ทันกฎหมายสไตล์อาจารย์นีน่า ninalaw นะ คลิปนี้ จะมาบอก เส้นทางรับราชการสองทางเลือกกับ สาม ขั้นตอน มันคืออะไรนะครับ ใครอยากเป็นข้าราชการ จะรู้จัก ว่าเราจะไปทางไหนมีผ่านด่านกี่ด่านนะ พี่จะมาแนะนำให้นะครับ สองเส้นทางมันคืออะไร ใครอยากเป็นราชการบ้าง ผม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  ผมจะเป็นทางไหนดีล่ะพี่ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ข้าราชการนี่มันมีสองเส้นทางการสอบแข่งขัน อันหนึ่งกับการคัดเลือกอันหนึ่ง การที่จะสรรหาบุคลากรเข้าไป เป็นข้าราชการรับราชการเนี่ย ก็มีสอบแข่งขันกับการคัดเลือก นะครับ ซึ่งกฎหมายเกี่ยวกับการสรรหาเนี่ยบุคคลเนี่ยเข้าไปเนี่ย มันอยู่ในพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน ซึ่งกำหนดไว้เลยนะถ้าใครอยากรู้ที่มาว่าเอ๊ะมัน มันสอบแข่งขันคัดเลือกอยู่มาตราไหนนะก็คือไปอ่านเลยมาตราห้าสิบสองมาตราห้าสิบสามกับ มาตราห้าสิบห้านะ การคัดเลือกก็คือไม่ต้องสอบเป็นเงื่อนไขอื่นเงื่อนไขพิเศษต่างๆการสอบแข่งขันก็คือ เป็นลู่ปกติซื้อสอบเข้าไปนะครับเป็นข้าราชการพลเรือน แต่ พี่แล้วจบกฎหมายผม เป็นทนายแล้วก็เป็นสอบผู้พิพากษาเนี่ยมันทางไหนอันนั้นเป็น มีมีอีกอยู่นะแต่พี่ขออนุญาตไม่พูดตรงนี้นะครับพูดในกรณีที่ให้มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับการสอบกพภาคก นะ ในกรณีที่เป็นกฎหมายเนี่ย จะมีวิชาชีพมันวิชาชีพเฉพาะก็คือ ทนาย ได้ได้ตั๋วทนายนะครับมีอายุว่าความถึงกำหนดเกณฑ์แล้วก็สอบผู้พิพากษาแบบนั้น จะเป็นเงื่อนไขจะเป็นช่องทางเฉพาะวิชาชีพไปนะอันนี้พี่ เอา พูดถึงภาพหลักของข้าราชการพลเรือนแล้วกันนะ จะมีการสอบแล้วก็การคัดเลือก ซึ่งโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็อยู่หนีไม่พ้นสองทางนี่หรอกก็คือสอบแข่งขันกับคัดเลือก แม้จะเป็นสอบ ทางทนายก็สอบแข่งขันเช่นกัน นะ อ่าถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนนะก็จะมีการสอบแข่งขันกับคัดเลือกตามมาตรา ห้าสิบสอง ทับสาม กับมาตรา ห้าสิบห้า ซึ่งในที่นี้พี่จะพูดโยงเรื่องของการสอบแข่งขัน การสอบแข่งขันก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ นี่คือการสอบแข่งขัน จะมีอยู่สามภาคสามขั้น ใครอยากรู้ว่าอีสอบ ภาคกภาคขอภาคคอเนี่ยมันมันมาจากไหน น้องไปดูที่นี่นะที่ ที่เอามาจากหนังสือที่ไปค้นมานะจะมีหนังสือสำนักงานกพที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จุดหนึ่งเวียนที่หนึ่งห้านะ ลงวันที่สิบเอ็ดธันวาปีห้าหนึ่งเนี่ยลองไปดูนะเขาจะกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆในการ สอบแข่งขันนั่นเอง ว่า คนที่จะมาเป็นข้าราชการต้องสอบหนึ่ง สอบด่านแรกก็คือภาค กกพก่อน นะก็คือวัดความรู้ความสามารถทั่วไปนั่นเอง วัดก่อน นะผ่านด่านเสร็จ ก็มาสอบภาคขอก็คือวัดความรู้เฉพาะตำแหน่ง ใครจบด้านไหนมาตำแหน่งไหนก็จะมาสอบตรงนี้จะไม่เหมือนกัน นะอยู่ที่เราจบนะ เช่นจบ กฎหมายก็จะไปสอบเป็นนิติกรนะข้าราชการนิติกร หน่วยงานภาครัฐ หรือจะเป็นบัญชีนะครับ บัญชีก็วิชาชีพต่างๆก็จะสอบไม่เหมือนกัน นะนี่คือภาคขอเฉพาะตำแหน่งนั้นๆนะ แล้วก็สอบภาคคอ ก็คือภาคคอคืออะไรความความเหมาะสมกับตำแหน่ง เหมือนคล้ายๆการสอบสัมภาษณ์นะครับคุณเหมาะสมให้คุณเป็นคนดีพอนะที่จะ <laughs> เหมาะสมกับตำแหน่งที่คุณจะ รับราชการไหมนั่นเอง มีสามด่าน สามภาค ภาคกภาคขอภาคคอนั่นเอง พี่ ทำคลิปนี้ขึ้นมาพี่ก็อยากจะสื่อสารว่า น้องถ้าน้องอยากสอบ อ่ารับราชการนะ โดยทั่วไปข้าราชการพลเรือนจะมีสองทางนะคือน้องสอบแข่งขันกับสอบ แบบไม่ไม่สอบคือการคัดเลือก มันจะเป็นเงื่อนไขพิเศษ ของการรับ บุคคลเข้าเป็นข้าราชการโดยต้องไม่ต้องสอบแข่งขัน ซึ่ง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็ <laughs> จะมาสอบ แข่งขันกันมากกว่า ดูการสมัครสอบภาคกกพนี่เยอะมาก เป็นหลายแสนคนนะ สำหรับ น้องที่จะสอบแข่งขันเนี่ย ก็จะมีอยู่สามด่านนั่นเอง โอเคนะ นึกภาพตามนะ สามด่าน ด่านแรกภาคก ภาคข แล้วก็ภาคคอนั่นเอง สอบตามสเต็ป สเต็ปนะ ก ข ค นี่คือด่านที่จะเข้าสู่ข้าราชการ เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นน้องเอาทีละอย่างก่อนนะ เวลาน้องจะวางแผนสอบก็คือ ฉันจะเอาสอบภาคกให้ผ่านก่อน ถึงจะมีสิทธิ์สอบภาคขอไง สอบภาคขอผ่านถึงจะมีสิทธิ์สอบภาคคอไง เพราะฉะนั้นเอาด่านแรกก่อน นะ เอาด่านแรกก่อน ก็คือสอบภาคกให้ได้ก่อน ภาคกเนี่ย มันแข่งกับตัวเอง แข่งกับตัวเอง แข่งกับเวลา <laughs> เวลาที่เราจะบริหารให้ได้ ในการทำข้อสอบ สอบภาคกเหมือนกับการวัด แข่งตัวเองความสามารถทั่วไปของตัวเองเลย ว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ดีไหมอ่ะถ้าใครยังไม่รู้ว่าทำไมต้องสอบภาคกก็ย้อนไปดูคลิปได้นะ จะได้รู้ว่าทำไมต้องสอบภาคก ที่บอกเลยว่าสอบภาคกง่ายมาก ไม่ได้แข่งกับใครแข่งตัวเองนี่แหละ แข่งกับตัวเองนี่แหละ ซึ่งมันมีเทคนิค ถ้าท่านเตรียมตัวดีพอ ตั้งใจพอน่ะ อยากได้จริงๆ เออ อยากได้จริงๆ ยังไงก็ผ่าน ไอ้ที่ยังไม่ผ่านกันเยอะๆน่ะ เพราะแค่ยังไม่เอาจริง ถ้าคุณเอาจริงอ่ะบอกเลย ผ่าน เพราะว่าอะไรครับ คนที่จะสอบภาคกกพได้ มันจะมีหลายระดับ หลายระดับเนาะ เอ่อ อะไรปอตรี ปอโท ภาคกก็มีเยอะนะ อ่า ต่ำกว่าปอตรีก็มีนะ ก็เป็นจะเป็นองค์ความรู้ ใน ในระดับนั้นๆ แล้วก็ข้อดีของกพคือมัน โอ้ข้อสอบมันสโคปไว้ให้แล้ว เหมือน เหมือนข้อสอบเอาไว้อยู่ในโอ่งหนึ่ง นะ ไม่ใช่โอ่งใหญ่นะ เอาไว้อยู่ในโอ่งหนึ่ง เออ แล้วก็ต้อนต้อนข้อสอบมา แล้วก็ เห็นข้อสอบกันอยู่ นะ เห็นข้อสอบเพราะกพเขาก็กำหนดมาแล้วว่า สอบอะไรบ้าง หลักเกณฑ์สอบอะไรบ้าง ผ่านเท่าไหร่ เราก็เหมือนเราเรากับเรา ตั้งเป้า แล้วก็แข่งกับตัวเองพัฒนาตัวเองให้มัน ให้มันผ่านแค่นั้นเอง ก็คือโชว์ศักยภาพ ภาคกเป็นการโชว์ศักยภาพตัวเองนั่นเอง เออว่าฉันพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะเป็น สอบเพื่อที่จะเป็นราชการได้นะอะไรอย่างเงี้ย ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้เรียนรู้ได้ดีนะฉันมีความสามารถเชาวปัญญาที่จะเรียนรู้ ต่างๆได้ดีนะนั่นเองภาคก แค่นั้นเองเกณฑ์ก็ผ่านหกสิบ ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแปดสิบไม่ต้องแข่งกับใครผ่านหกสิบก็ผ่านแล้วอะหกสิบร้อยละหกสิบก็ผ่านแล้วทำข้อสอบเป็นไหม เกณฑ์ก็ไม่ได้สูงนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น มีหลายภาคก็ช่างมันเถอะเอาภาคกอให้ได้ก่อน ใครที่อยู่ดูคลิปนี้ ยังไม่ผ่านภาคกอเนาะเอาภาคกอให้ได้ก่อนนะครับ ที่พี่พูดเนี่ยไม่ใช่เพียงให้กำลังใจอย่างเดียวนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้ยากเลย ใครบอกว่ากอพอยากเนี่ยไม่ต้องไปฟังเขาหรอก <coughs> กอพอคุณแข่งกับคุณเอง เออคุณมีคุณสมบัติที่จะสอบภาคกกพได้ตามวุฒิของคุณน่ะ คุณก็ มีภูมิหลังที่จะผ่านกพได้แล้วแหละแม่นคุณก็เรียนไม่จบใน ในปริญญาคุณนั้นๆหรอก แต่คุณจบเช่นจบป.ตรีมา ยังยากกว่าสอบ ภาคกกพเลยจริง ใช่ไหมคุณ ใช้ <laughs> ใช้กำลังวังชาเท่าไหร่แล้วก็จะจบได้อะเช่นป.ตรีอย่างเงี้ย สี่ปีอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ คุณมีความพยายามเพียงพออยู่แล้ว นะ พี่ มาแบ่งปันและให้กำลังใจเพียงแค่นี้นะ รู้ทันกฎหมายสไตล์อาจารย์นีน่า อยากพูดคุยกับพี่ซันชัยนี่กำลังพูดอยู่นี่แหละ แอดมาคุยกันได้ที่แอด ninalaw นะครับ พูดคุยกับพี่เลย อาจารย์นีน่าท่านไม่ค่อยว่างนะพูดคุยกับพี่ดีกว่านะครับถ้าใครอยากเรียนรู้หรืออ่านบทความเกี่ยวกับกฎหมายการเตรียมสอบราชการเตรียมสอบกพ เข้าไปที่เว็บไซต์ แปดโปร ดอท คอม ได้นะ เพียงแค่นี้แหละเด้อ สวัสดี เจอกันคลิปหน้า